ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ ครับเมื่อนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านหนองนาหาร อยู่ที่สวนเงาะของท่านผู้กำกับอาคมนะครับ ซึ่ง เงาะเพิ่นออกหลายครับปีนี้ ก็เลย ได้รับการส่งสัญญาณจากเพิ่นว่า มาเก็บเงาะไปกินในวสันนะครับ แล้วก็มีทีมงานมาหลายท่านหลายคนบ่ว่าสิเป็นบันนิพนธ์คำตะกา ผู้ไทยดำเอเวนเจอร์ นะครับน้องซีนุ่นชาแนลก็มานะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ฝนตกลิ้น นะครับ เบิ่งบรรยากาศเก็บเงาะ นำกันครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่บ้านหนองนาหาร อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับคือสวนเงาะท่านผู้กำกับอาคมนะครับ เริ่มออกลายแล้วครับนี่ ดกนะครับ ปีนี้ สีสวยน่ากินมากเลย บรรยากาศฝนตกลินนะครับ มาเก็บเงาะกัน
ครับ นี่เพิ่นมาอร่อย
ไปไงนี่พล
ครับครับ
ชิมแล้วอร่อยไหม ท่านผู้กำกับเจ้าของสวนครับ
ครับผม
ท่านผู้ชม สุดยอดเลย
ครับผม
เป็นผู้ที่ มีความมุ่งมั่นในการเกษตรได้เนี่ยครับเพราะว่า
มุ่งมั่นครับ แต่ว่าแห้งบ่ค่อยมีหรอก <laughs> มุ่งมั่นอยู่จิตใจมุ่งมั่นแน่นอนครับ
ครับผม ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้กำกับนะครับ
ครับผม
ไอ เงาะปลูกมาสักปีแล้วครับเนี่ย
อันสวนนี่4 ปีครับ
4 ปีเนาะ
เป็นปีแรกที่ออกลูก
อ๋อ
ครับผม ออกเกือบทุกต้นเลยครับ ประมาณ95 100ต้นออก95ต้นนะครับประมาณ
ครับครับครับ
ปีที่สี่
สุดยอดเลยครับสุดยอด 4 ปี
แต่ว่า ตอนปีที่สามมันออกประมาณ4-5ต้นต้นที่มันสมบูรณ์นะ
เกลือต้นไม้มั้งเนี่ย
ปีที่สี่นี่ออกเบิดเลยครับ
ครับผม
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับผม
ท่านสจชิมหรือยังครับ
ลองชิมนะครับ ลองชิม
ลองมาครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
อันนี้ปลอดสารครับ
ขอบคุณครับ
บ่ได้ฉีดยาแน่นอนเลย
อืม
มันสิต่าง
ครับ
มันสิต่างจากงอตะวันออกคือมันหนึ่งบ่แฉะน้ำครับ
ครับครับ
สองมันร่อนร่อนกรอบ
ครับ ครับก็ดีนะครับ
ครับผมหวาน
ครับ
ครับ
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ ฝนตกลิ้นเก็บเงาะที่สวนผู้กำกับนะครับ ท่านผู้กำกับอาคม นะครับ ลูกเงาะนะครับพอได้กินเลยครับแซ่บหวานกรอบ ลูกหมากเลยครับ แต่ละต้น ครับ
6 ปี
ต้นนี่ลูกแดงมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่
ต้น
แดงมากเลยนะครับ
ต้นใหญ่มาเบิ่งน้ำครับ ครับมาเป็นไงครับน้องนิพนธ์
อร่อยครับอร่อย หวานกรอบร่อนดีครับ ต้นนี้คือแดงเป็นพิเศษ
อ๋ออันนี้ไม่โรงเรียนตัวนี้
อ๋อว่าอยู่มันพัน
งอสีอันนี้งอสี มันมีอยู่โบกีต้นหรอกงอสีสีแดง
งอสีเนาะครับเนาะเนาะ
เปรี้ยวนิดนึงงอสีต้น แต่ว่ามันจะหวานคืองอเรียนเทียบกับตัวนี้
นั่น ปลูกไว้ครับนี่ครับ
ครับพาท่านผู้ชมยังเลาะเบิงสวน เงาะ ท่านผู้กำกับ อาคม เบิงแต่ละต้นนะครับ รู้สึกว่าสิดกพอสมควรนะครับ เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ อยู่บ้านหนองนาหาร อำเภอ วานรนิวาสจังหวัดสกลนคร กินแล้วแซ่บนะครับ หวานกรอบ เนื้อหลายนะครับ ครับผมครับไอ้ ลงทุนหลายปานใดครับไอ้ ในการปลูกเงาะลงทุนสูงบ่
100 ต้นนะครับ
ครับ
ระบบน้ำเนี่ยนะ ถ้าระบบน้ำเทิงพืชพันธุ์อย่างนี้นะ
ครับ
ของผม100 ต้นนี่ประมาณ50,000
โอ้ประมาณ50,000เนาะครับ
แต่ว่าแห้งต้องเฮ็ดเองนะครับเด้อ
ครับผม
มาว่าลงอุปกรณ์ลงอย่างพอดีญาติเพิ่นเฮ็ดให้นะ
ครับ
50,000ทั้งกิ่งพันธุ์กิ่งอย่างนี้
อ๋อ
100 ต้นประมาณนี้ครับ
กิ่งนี่เป็นกิ่งชำหรือว่า
เป็นเขาเรียกเสียบยอด
อ๋อเสียบยอดนะครับเนาะ
มันจะได้กินเร็ว
อ๋อ
เสียบยอด
ครับครับครับ
แล้วก็พริกแขกอะไร
แม่นบ่
ไม่ดำเนาะ
แม่น
เจอมาแล้วบ่
มาแล้วผู้ใดรักเจอเล่าเหนือ
เล่าเหนือ เอาไปดีครับ
บ่ได้ไปมักสาวอยู่ฝั่งนั้นบ่คือส่งรูปรอขึ้น
โอ้สาวหลาย
หุ่นดีขึ้นบ่ หุ่นดีขึ้นบ่
สาวหลายเด้
สาวหลายบ่
คือใส่เกือบหนังแล้วลุยสวนคักแท้
ใส่จังซี่ใส่จังซี่
ทันซอๆเนี่ย
มันต้องใส่บูท
ต้องใส่บูท
พอไปไหนเล่าให้ฟังหน่อยไปไหน
เอาซิมเลยครับท่านผู้ชมซิม
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวบ่
อ่า
โอ้คัก
ในการมาคักบ่
เออจะกล้า
เอาซิมให้ FC AK Channel นำเสนอเบิ่งแหน่
เอาลองกินเบิ่งหน่อยให้กินแซ่บกินให้เบิ่งหน่อย
โอ้โหผมพังครับ ปาดพุ่มคือดกคักเลยครับพุ่มครับ
มันออกปีแรกครับ ออกปีแรก
ผมซิมมันจะสุดทางครับซิมมันจะยางมาพอดีอิ่มพ่อเพื่อน
ไม่เห็นกันนั่งอาทิตย์หนึงคือส่งมีน้ำมีนวลขึ้นนะ เป็นจังได
เอ๊ะยังเลยเนี่ย
ส่งมีน้ำมีนวลขึ้นนะ
โบราณ
โอ้
นี่กินเบียร์เหล้าวะไหนมึง
สงสัยสงสัยว่า
ให้ไปเคยเล่าบ่หรือไปกินเบียร์เหล้า
เออเป็นต่างๆตาเลย
ฮะ
ไม่เห็นกันอาทิตย์หนึงเป็นต่างๆตาไหมครับ
ไปได้แซ่บปะ
เป็นโควิดเนี่ยก็เศร้า
ว่า ซีเบิ่งว่าเป็นอะไร
โอ้ได้การ
หวานดีเนาะ
โอ้หวานว่ะหวานครับ
ครับครับโอ้สุดยอดเลยครับผม
ครับ
โอเคครับโอเค
ลูกสาวมานำหมดล่ะ
มามาครับ
นอนยังขึ้นกับที่หูเบิดแล้วนะครับ
บอลนิพนธ์กับทางครับ เก็บเงาะ ปันพี่น้องกิน
ครับ
ทางคุณครับนี่เป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับเนี่ย เป็นคนมี จิตใจเมตตาปราณี
สายธรรมชาติครับ มากินที่สวนกินฟรีครับท่านสจ
ครับผม
เรียนเชิญพี่น้องมาเลย
มากินฮอโซนี่กินฟรีบ่ต้องเอาจักบาทว่าซั่น
ครับ
กินได้ว่าเกินพูดละ3 โลครับ
<laughs>
เสื้อผมหลอด
จะกินทำอะไร
เออยิ่งคนเป็นเบาหวานเลยกินเยอะไม่ได้น้ำตาลขึ้น
วันนี้น้องสีนุ่น Channel ก็มาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
น้องสีนุ่น
สวัสดีด้วย
เป็นไงน้องสีนุ่นสบายดีเนาะ
น้องเพิ่งเก็บไปกระสอบหนึ่งแล้วค่ะจะพุ้นแต่ตรงนี้ค่ะ แต่มาเก็บ
จ้า
สี่ห้ามากนะคะ พี่จอยมาเร็วนะคะ วันนี้น้องสีนุ่นไปมาผู้เดียวเด้อมากับสาวสวยแห่งโคกน้องนาสีนุ่นเนาะ
โอ้
ก็คือพี่จอยของเรานะคะ
จ้าดีจ้า
มา พี่จอยนี่ของมากเพลินนะคะ มาเก็บครั้งแรกนะคะ
ได้เงาะ
น่าจะกินหมดเป็นโลแล้ว ในต้น
จ้าโอเคค่ะ
ค่ะ
รัดมาทางนี้บ่ไกลครับรัดมาทางนี้
ครับบรรยากาศ
เบาหวานกินทั้งควัน
ผู้ที่มาชมสวนของท่านผู้กำกับอาคมครับ บรรยากาศฝนตก
ฝนตกเขาร่มมาครับ
เขาล่มก่อนครับผม หมากไม้ไกลกองครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามท่านผู้กำกับอาคม มาเก็บเงาะมากินเงาะ มาชิมเงาะ
ไปอีกลูกเอากระเป๋าคุณป้าไป
มาน้อย
ไปอีกนิดนึง
แต่มานี่ก็ได้มา
LT ก็มา
มามาครับแม่มาพี่พี่แจ็คแม่มาเรื่องเหนียว
หัวใส่หัว
อันลามันก็กินนะครับ
อะไรใส่หัว วน
ครับบรรยากาศ สวนเงาะ
กินกันไหมครับทางเหนือ
กินค่ะ
อ้าว พ่อลูกอ่อนก็มา
ขึ้นไปข้างบน
ดูดนิ้วเลย เดินยากหน่อยสักหน่อยนะพี่พล
ถ้ามันไม่ฝนตกเนี่ยรถลงมาเลย เอาที่เอาไปเลย
ไปแล้ว เอาไปแล้ว ทีมงานมาเก็บเงาะ กำลังทยอยเดินทาง
รองเท้าเขามีไว้ใส่ไหม มีไว้ถือ ถือกันทำไมเนี่ย
พักกินข้าวครับ
โอ้ เจ้าอาวาสนอนบ่แซ่บเลยวะ เออ นอนแป๊บนึงตื่น นอนแป๊บนึงตื่น
สวัสดี สวัสดีแล้ว สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีกล้องก่อน ทุกคนเลย ย่าสวัสดีกล้องก่อนลูก
สวัสดีค่ะลูก โอ้ อร่อยไหมเนาะ อร่อยไหมคะ
โดยท่านผู้กำกับอาคมครับ วันนี้เลี้ยงข้าวเที่ยงด้วยนะครับ
คนนี้อร่อยไหมเนาะนี่ อร่อยเหมือนกันนี่
อร่อยกินมือคนนี้
กินข้าวอยู่ไหม
กิน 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 โอ้ ขอบคุณเจ้าของสถานที่หลายๆ เลยครับ มื้อนี้
ครับ
มากินเงาะฟรี แถมยังได้กินข้าวฟรีอยู่
โอ้ เลี้ยงข้าวเที่ยงอีก
แต่ก็ซื้อกลับบ้านอยู่ ซื้อกลับบ้าน
ครับ
หนุนเกษตรกรไป อุดหนุน 100 โล
โอ้ 100 โลเนาะ โอเค โอเค
เดี๋ยวกินข้าวนำกันครับพี่น้อง ครับ เอาไปเบิ้ง ไปเบิ้งไป
ไปครับพี่น้อง กินข้าว ไป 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 ไป
ไป ไป ไปกินข้าวไป
ระหว่างนี้เดี๋ยวไปไหน
คนนอนก็นอนไปนะ คนนอนก็นอนไปนะ เออ โอเค
เอาเชือกดึงแกะไปเลย ไปเลย ไปเลย จัดการ
โอเค ไป ไป ไป
เดี๋ยวหมุนติ้วๆ ทะลุเลย
โอ้ กับเลี้ยงอาหารวันนี้มีหมูนะครับ กับข้าวเยอะมากเลย สุดยอดเลยนะครับ ข้าว
ข้าวเหนียวลาย
มีทอดหมู ส้มตำ แกงหน่อไม้ กินข้าวเที่ยงหลังจากเก็บเงาะเสร็จนะครับ
มาเด้อ มาเด้อครับ มาเด้อ
เจ้าภาพท่านผู้กำกับอาคม
มาครับ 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 มาครับ
กินข้าวกับผู้ไทดำเนี่ย กินแต่แซ่บ
ตำบักหุ่งครับ ขาดบ่ได้เลยครับ
เอาซิมไปเบิ่งได้จักคำ
แกงหน่อไม้ครับ เดี๋ยวอันนี้เราใช้ช้อนกลางครับ เดี๋ยว ครับ มาตรฐานครับ
ช้อนกลาง
ช้อนกลาง โอเค เอา มาบัดนี้ เดี๋ยว
เบิ่งผู้ติดตามกินบัดทีนี้
แกงหน่อไม้ครับ
กินเป็นแต่แซ่บ
แกงหน่อไม้ของ อยู่หา
สวนเงาะ
สวนเงาะนี่ เพิ่นจะมีต้นเงาะ ต้นไผ่
อันนี้
ต้นไผ่ ไผ่เป็นสวนเลยครับผม
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
อีสานบ้านเฮาแท้ๆ เลยครับ
เอา
ผักกับ
โหน่ง
โหน่ง โหน่ง
โหน่ง
นัวนัว
ผู้ที่ตามแซ่บสิได้กินข้าวกินน้ำในประเทศนี้
อ่ะ ขออนุญาต
กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเด้อ มาทุกคนมาครับ กินข้าวนำกันครับ
เดี๋ยวครับ ใส่ช้อนกลางครับ